ดับห้าวเขมรแล้วค่ะหลังยิงป่วนไทยตลอดทั้งคืน ทัพฟ้าเสิร์ฟไข่ยักษ์ F-16 จัดหนักฐานทัพกัมพูชา ทหารไทยพลีชีพแล้วหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสี่นาย จากกรณีที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้อัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกแปด ค่ะ โดยฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงใส่ไทย มีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักทางฝั่งจังหวัดอุดรมีชัยและสั่งการให้คนเขมรอพยพ ด้านทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมสู้รบขั้นสูงสุด จากการปะทะที่พานหินแปดก้อน และยังเตรียมพร้อมรบตลอดแนวชายแดน มีการสร้างกำบังเพิ่มเติม เสริมความแข็งแรงที่มั่น และค้นหาวัตถุระเบิดในพื้นที่รับผิดชอบ อีกทั้งยังลำเลียงกับระเบิดเก็บที่กำบัง ปิดสัญญาณโทรศัพท์มือถือและเตรียมต้อนรับผู้บังคับบัญชาการที่จะเข้ามาบัญชาการรบ รวมทั้งยังเฝ้าระวังการปฏิบัติการของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิด มีการใช้รถถังโดรนและทำถนนบริเวณหน้าแนว จนเมื่อเวลาตีสามยี่สิบห้านาทีค่ะ ฝ่ายไทยพบว่าทหารกัมพูชาได้สั่งการให้กำหนดเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุน เล็งเข้ามายังฝั่งไทยบริเวณบ้านกระชายน้อย ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน ห่างจากท่าอากาศยานบุรีรัมย์ประมาณ สิบสาม กิโล และตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากชายแดน สามสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก ของวัฒนานานุ่วมนักข่าวอาวุโสสายทหารได้โพสต์ข้อความระบุว่าตามคำเรียกร้องทัพฟ้าส่ง F-16 เสิร์ฟไข่เป็นเบรคฟาสต์ให้เขมรแต่เช้าตรู่ ทอ ส่ง F-16 ขึ้นบินเสิร์ฟไข่เป็นมื้อเช้าให้เขมรแล้ว ก่อนเขมรจะยิงจรวดใส่ประชาชนไทย หลังเมื่อคืนนี้จนถึงเช้ามืดตรวจพบเขมรมาร์กจุดเล็งพิกัดจรวดจะยิงเข้าในเขตไทยลึก สามสิบเอ็ด กิโลเมตร หวังเป้าหมายพลเรือนไทยย้ำกองทัพอากาศไทยใช้สิทธิ์ในการปกป้องอธิปไตยไทยและประชาชนชาวไทยตามหลักสากล นอกจากนี้ก็มีรายงานด้วยว่าไข่ยักษ์แบ่งออกเป็น แปด ลูกแบ่งเสิร์ฟให้คาสิโนเขมรด้วยเหตุใช้เป็นฐานทหารบินโดรนมาพิกัดยิงไทย ขณะที่ทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่าช่วงเช้ามืดวันนี้ได้มีการปะทะในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีทหารกัมพูชาได้ทำการยิงด้วยอาวุธปืนเล็กและอาวุธวิถีโค้งตั้งแต่เวลาประมาณตีห้าห้านาทีจนถึงปัจจุบันซึ่งฝ่ายไทยได้ตอบโต้ตามกฎการปะทะด้วยอาวุธปืนเล็กและอาวุธวิถีโค้งเช่นกันจนเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาพื้นที่ช่องบกกองทัพบกได้รับรายงานว่าทหารไทยถูกโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนทำให้มีกำลังพลเสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้สี่นายโฆษกกองทัพบกยังกล่าวด้วยว่าปัจจุบันฝ่ายไทยได้เริ่มใช้อากาศยานเข้าโจมตีเป้าหมายทางการทหารของเขมรแล้วเพื่อยับยั้งการโจมตีของอาวุธยิงสนับสนุนของทหารกัมพูชาทั้งนี้ในพื้นที่ชายแดนกองทัพภาคที่สองทั้งกองกำลังสุรนารีและกองทัพภาคที่หนึ่งรวมไปถึงกองกำลังบูรพาได้จัดกำลังพลสนับสนุนการอพยพประชาชนตามแผนที่ได้ซ้อมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับรายละเอียดจะแจ้งเพิ่มเติมให้ทราบต่อไป